การจำแนกจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเนี่ยจำแนกได้เป็นสามประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาติ หรือจำนวนนับ เป็นการนับจำนวนโดยนับเพิ่มทีละหนึ่งได้แก่ บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า ไปเรื่อยๆนะคะ หรือเราจะเขียนได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามที่เราเคยเรียนกันมานะคะ สอง จำนวนเต็มลบ เป็นการนับจำนวนโดยนับลดทีละหนึ่งได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการเขียนจำนวนเต็มลบเนี่ยเราจะใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าจำนวนที่เราต้องการนะคะ และ สาม จำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ เมื่อเขียนแสดงบนเส้นจำนวนก็คือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ ในการเขียนจำนวนเต็มในรูปเส้นจำนวนนะคะ เราก็จะเขียนแสดงได้ดังนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นจำนวนเราจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มลบ ศูนย์ และก็จำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งบนเส้นจำนวนเนี่ยจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายมือของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของระบบจำนวนเต็มนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มลบ ศูนย์ จำนวนเต็มบวก หรือจำนวนนับนั่นเองค่ะ ดังนั้นจำนวนเต็มเนี่ยประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และก็ศูนย์ เช่น ลบสอง สาม ศูนย์ ลบห้า ศูนย์ เป็นต้นนะคะ ส่วนจำนวนอื่นๆที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเนี่ยจะประกอบไปด้วยทศนิยมและก็เศษส่วนนะคะ เช่น ลบสามจุดหนึ่งสี่ หรือ แปดจุดห้า ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จำนวนเต็มเนี่ยสามารถแสดงบนเส้นจำนวนได้ เช่น ลบสาม ถ้าเราเขียนแสดงบนเส้นจำนวนจะได้ดังนี้ค่ะ และ สาม แสดงได้บนเส้นจำนวนดังนี้ค่ะ ศูนย์ แสดงบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือเลขหนึ่ง ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุด จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดก็คือลบหนึ่ง และก็ไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดนะคะ เพราะเส้นจำนวนของเราเป็นเส้นจำนวนที่ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูหัวข้อการหาจำนวนที่ต้องการเมื่อกำหนดจำนวนเต็มและก็เงื่อนไขมาให้นะคะ ตัวอย่างที่สอง จงเขียนจำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์โดยเพิ่มขึ้นทีละสาม เราจะเห็นว่าถ้าศูนย์เนี่ยบวกสามจะเท่ากับสาม ดังนั้นตัวต่อมาเราก็จะใช้สามบวกสามเท่ากับหก ต่อมาก็จะเป็นหกบวกสามเท่ากับเก้า ต่อมาก็จะเป็นเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง และสิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า ดังนั้นจำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์โดยเพิ่มขึ้นทีละสามได้แก่ สาม หก เก้า สิบสอง แล้วก็สิบห้าค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงเขียนจำนวนสี่จำนวนต่อจากสองโดยลดลงทีละสอง พิจารณาจากเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจากสองนะคะ ลดลงทีละสองต้องมาทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ ต่อมา ก็จะเป็นลบสอง ต่อมาก็จะเป็นลบสี่ ต่อมาก็จะเป็นลบหกค่ะ ดังนั้นจำนวนสี่จำนวนต่อจากศูนย์โดยลดลงทีละสองก็คือศูนย์ ลบสอง สี่ และก็ลบหกค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การหาจำนวนที่ต้องการเมื่อกำหนดแบบรูปของจำนวนเต็มมาให้นะคะ ตัวอย่างเช่น ชุดข้อมูลนะคะ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า จากการสังเกตเราจะได้ว่า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า เนี่ย ช่วงห่างของจำนวนก็คือห่างกันบวกห้านะคะ ดังนั้นจำนวนที่ต้องการหาก็คือ สี่สิบห้า บวกห้า เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวกห้า เป็น ห้าสิบห้า และ หกสิบ ห้าสิบห้า บวกห้า ก็จะเป็น หกสิบ นั่นเองค่ะ ชุดข้อมูลต่อมานะคะ ยี่สิบ สิบหก สิบสอง แล้วก็แปดนะคะ จากการสังเกตเราจะพบว่า ยี่สิบ สิบหก สิบสอง แล้วก็แปดเนี่ย ข้อมูลของเขานะคะ จะห่างกันอยู่ลบสี่ ดังนั้นจำนวนที่ต้องการหาก็คือ แปด ลบสี่ เท่ากับสี่ สี่ ลบสี่ เท่ากับศูนย์ และ ศูนย์ ลบสี่ เท่ากับสี่ ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาเรื่องการจำแนกจำนวนเต็ม ยังไงอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ